บทที่ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด และสิ่งที่ถังซานเพิ่งปลดปล่อยออกมาก็แทงประตูวังของวังพยัคฆ์ขาวที่อยู่ข้างหน้าเขาจนกลายเป็นแอ่งน้ำ คุณกำลังทำอะไรอยู่ ความวุ่นวายครั้งใหญ่เช่นนี้ทำให้เจ้านายของวังพยัคฆ์ขาวจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่แห่งพยัคฆ์ขาวตื่นตระหนกโดยธรรมชาติ พยัคฆ์ขาวจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ก่อนที่ถังซานจะพูดจบจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ก็กลืนเลือดที่ยังอยู่ในปากของเขาและปีนขึ้นไปจากพื้นด้วยความยากลำบาก หางจิ้งจอกทั้งเก้าสีขาวไร้ที่ตินั้นดูน่าเกรงขามอย่างยิ่งเนื่องจากการแทรกซึมของเลือดในขณะนี้เหมือนกับกรงเล็บสีเลือดจากส่วนลึกของนรก และธรรมชาติของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์นั้นอยู่ไกลเกินกว่าคนธรรมดาทั่วไป เสือขาวคุณรวมเป็นหนึ่งกับมนุษย์และฆ่าฉันจริงๆตอนนั้นเองที่เขาโกรธจัดแนวป้องกันภายในของเขาพังทลายลงจนหมดและร่างกายของเขาก็ได้รับความเสียหายอย่างใหญ่หลวงณเวลาที่จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่มาถึงเขาได้เปลี่ยนหางจิ้งจอกดำทั้งสองกลับเป็นสีขาวอีกครั้ง จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์พูดนำหน้าถังซานไปหนึ่งก้าว จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่หันศีรษะทันทีและมองดูแท้งซานด้วยความประหลาดใจเขาไม่เคยคิดเลยว่าแท้งซานจะตื่นขึ้นจริงๆจุดๆเมื่อเห็นว่าจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่เริ่มสงสัยในตัวเองถังซานจึงตัดสินใจผิดพลาดที่สุดตั้งแต่เขามาที่ดาวฟ้าหลัน ฝ่าบาทเสือขาวมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ อย่างไรก็ตามในการกลับไปกลับมานี้จักรพรรดิองค์อื่นๆที่อยู่ในราชสำนักก็ได้ยินเสียง ได้แก่จักรพรรดิเทียนหยางจักรพรรดิหญิงจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลจักรพรรดิปีศาจสวรรค์แยกจักรพรรดิปีศาจมืด เมื่อมองไปที่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ซึ่งไม่ใช่สัตว์ประหลาดอีกต่อไปจักรพรรดิแก่นแท้สวรรค์เทียนหยางเป็นผู้นำในการถามว่า จิ้งจอกสวรรค์เกิดอะไรขึ้นเทียนหยางเอิร์ธยินเร็วฆ่าพวกมันเสือขาวเชิญฉันเข้าไปในวังพยัคฆ์ขาวแล้วรวมตัวกับมนุษยชาติเพื่อพยายามจะฆ่าฉัน จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์หลั่งน้ำตาแซงทำเป็นว่าผู้ยิ่งใหญ่บนสวรรค์ทำผิดและกล่าวว่า จิ้งจอกสวรรค์ไม่ใช่แบบนี้ฉันไม่คาดตอนนี้ถึงเวลาที่จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวต้องตื่นตระหนกและเขาอธิบายอย่างไม่ต่อเนื่องกัน ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไปฆ่ามนุษย์คนนั้นเถอะบอกมาเถอะว่าราชาคิงคองถูกเขาฆ่า ก่อนที่จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่จะพูดจบจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาชญากรบนสวรรค์ก็พูดทีละขั้นและแจ้งจักรพรรดิปีศาจทุกคนที่กล่าวถึงการสังหารจักรพรรดิวิญญาณแห่งสวรรค์ของแท้งซาน เรื่องนี้มาถึงจุดนี้แล้วแม้ว่าจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวยังเชื่อว่าถังซานจะไม่ทำอะไรเพื่อทำร้ายจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ในราชสำนักของเขาแต่เขากำลังขี่เสืออยู่แล้ว พร้อมกับเสียงคำรามของเสือที่พาดผ่านฟ้าและดิน ผิวหนังที่อยู่ด้านหลังจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวระเบิดดังปัง และปีกสีขาวดำที่ปกคลุมท้องฟ้าและดวงอาทิตย์ก็แผ่ออกจากจุดแตกหักด้วยความเร็วฟ้าผ่า ภายใต้การกระตุ้นของปีกขนาดใหญ่ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่รีบวิ่งเข้าหาถังซานราวกับดาวตก และถังซานก็เป็นคนที่พูดไม่ออกที่สุดในเวลานี้ ผู้ที่ถูกจักรพรรดิปีศาจผู้ชั่วร้ายจิ้งจอกสวรรค์ฟ้องครั้งแรก ในขณะนี้ไม่สามารถโต้แย้งได้จริงๆ ในความสิ้นหวังแท้งซานต้องยกตรีศูลไว้ในมือเตรียมเผชิญหน้ากับจักรพรรดิทั้งหกที่อยู่ข้างหน้าเขา ในขณะนี้พื้นที่ด้านหน้าของแท้งซานก็ส่งเสียงฮัมจากนั้นประตูแห่งอวกาศก็เปิดออก และเหมยกงจือก้าวออกจากประตูแห่งอวกาศโดยสวมชุดเกราะเคลือบสีเงินสีขาว ปล่อยเสี่ยวเหมยจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ตะโกนอย่างกระตือรือร้นเมื่อเหมยกงจือปรากฏตัวต่อหน้าถังซาน แต่เหมยกงจือไม่หวั่นไหว ในความสิ้นหวังจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ต้องหยุดโมเมนตัมของเขา เสี่ยวเหมยปกปิดเขาอีกครั้งไปให้พ้น ถังซานทำผิดพลาดครั้งใหญ่แม้ว่าฉันจะทำไม่ได้ เหมยกงจือจักรพรรดิปีศาจเสือโคร่งพูดอย่างกังวลว่าเทพสมุทรคือถังซานและตอนนี้เขากำลังรอตัวเองอยู่ สิ่งที่เขากลัวที่สุดคือจักรพรรดิจะเป็นศัตรู เธอและเธอไม่สามารถพิสูจน์ได้ถังซานยืมราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่และไม่ใช่จักรพรรดิไม่ว่าเขาจะมีความสามารถแค่ไหน ฐานการเพาะปลูกของเขาก็หนีจากมือของจักรพรรดิทั้งหก ไม่ว่า คุณปู่ไม่ว่าถูกหรือผิดฉันทนไม่ได้ไม่ว่าถังซานจะทำอะไรฉันจะยืนเคียงข้างเขาอย่างแน่วแน่ ดวงตาของเหมยกงจือมั่นคงและเขาพูดอย่างเด็ดขาด ถังซานอดไม่ได้ที่จะคลั่งไคล้ในขณะนี้ จิตใจของเขาอยู่ในป่าดาวใหญ่ภาพปลาการเต้นรำเล็กๆของเขาออกมาเพื่อเห็นแก่มันมันเป็นชีวิตก่อนหน้าที่เขาเสียสละเพื่อช่วยเขา ถังซานส่ายหัวอย่างรุนแรงหลุดพ้นจากความทรงจำของเขา ไม่ไม่เป็นอันตราย ชาตินี้ฉันจะไม่ยอมให้คนรักของฉันได้รับ เมื่อพูดอย่างนั้นปีกก็ใหญ่และตรีศูลกางออกง้าวแบบเดียวกันบนหน้าผากและครู่หนึ่งง้าวเทพเจ้าแห่งท้องทะเลสีน้ำเงินทอง ถือดาบสีเงินและขึ้นขี่หอกบล็อกคนผ่านพลังงานกระชากขนสีเลือดที่ด้านหลังฝังด้วยตราที่ส่องแสง และมือข้างหนึ่งจับตัวเขาไว้ถือเทพแห่งท้องทะเล ถังซานตัดสินใจระหว่างความเป็นและความตาย ในขณะนี้รอยประทับทั้งเก้าในร่างกายได้เปิดใช้งานพร้อมเมื่อใดก็ได้ เมื่อมองไปที่แท้งซานต่อหน้าเขาดวงตาของจักรพรรดิหลายคนก็เหยียดตรง แม้แต่จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ก็ยังตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง บทที่ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เลือดข้นกว่าน้ำ ตามการบ่มเพาะของจักรพรรดิพวกเขามองไม่เห็นว่าในร่างกายของถังซานมีสายเลือดระดับบนถึงเก้าชนิดในเวลาเดียวกัน และในหมู่พวกเขามีสายเลือดที่ยอดเยี่ยมสองสาย และจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่สองคนเทียนหยางและดีหยินมีปฏิกิริยารุนแรงเป็นพิเศษ สายเลือดจักรพรรดิเงินครามบนร่างของแท้งซานเป็นสิ่งที่พวกเขาพยายามจะหลอมรวมเป็นเวลาหลายพันปี แต่ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จในการรองรับสิ่งเดียวกัน เวลาเลือดแห่งพลังแห่งหยางและพลังแห่งหยินสุดขีด จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองมองหน้ากันและยิ้ม และในทันทีจักรพรรดิแก่นสารแห่งท้องฟ้าที่ปกคลุมไปด้วยเมฆครึ้มก็เคลื่อนตัวและรีบวิ่งไปที่ถังซาน เขาแทบรอไม่ไหวที่จะแยกร่างของถังซานเพื่อดูว่าร่างกายแบบไหนที่มีพลังหยินและหยางในเวลาเดียวกัน ไม่พอไม่พอไม่พอ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ยืนอยู่ตรงกลางจักรพรรดิและถังซานเหมยกงจือส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ ทันทีที่เขาหันไปมองแท้งซานและพูดอย่างเคร่งขรึมอย่างยิ่ง ถังซานคุณแข็งแกร่งแต่ยังไม่เพียงพอปฏิบัติต่อเสี่ยวเหมยให้ดีไม่เช่นนั้นฉันจะไม่ปล่อยคุณไปเร็วเข้า ฉันเห็นจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่หันกลับมา และแสงดาวส่องจากปีกของมันค่อยๆรวมตัวเป็นลูกไฟสีแดงที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสามเมตร ปีกกระพืออย่างรุนแรงและลูกไฟหลายหมื่นลูกราวกับนกที่หวาดกลัวปัดพร้อมกันไปทางจักรพรรดิวิญญาณดีหยินแห่งสวรรค์ที่กำลังมา ฝนดาวตกพยัคฆ์ขาวหนึ่งในการแสดงผาดโผนอันโด่งดังของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาว เจ้าพยัคฆ์ขาวผู้เฒ่าเจ้าทำอะไร จักรพรรดิดีหยินดุด่าราชาปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ด้วยความไม่เข้าใจ เมื่อเผชิญกับการโจมตีอย่างกระทันหันของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ จักรพรรดิวิญญาณผู้ไม่เตรียมพร้อมตอบสนองอย่างรวดเร็วและหลีกเลี่ยงการโจมตีส่วนใหญ่จากฝนดาวตก แต่เขาก็ยังถูกโจมตีโดยไม่กี่คนและได้รับบาดเจ็บในระดับหนึ่ง ถังซานเข้าใจในทันทีว่าจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่หมายถึงอะไร และหลังจากครุ่นคิดอย่างรวดเร็วด้วยความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ ถังซานก็คว้าแขนของเหมยกงจือ เสี่ยวเหมยไปเร็วทิ้งเขาเขียวไว้จะได้ไม่ต้องกลัวฟืนหมด อย่าปล่อยให้เสือขาวเสียสละโดยเปล่าประโยชน์ ถังซานมีความเคารพอย่างผิดปกติต่อจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ในขณะนี้ และเขามีความสุขอย่างแท้จริงที่เสี่ยวเหมยมีญาติเช่นนี้ ในเวลาเดียวกันแท้งซานก็เกลียดที่การฝึกฝนของเขาในปัจจุบันไม่เพียงพอที่จะปกป้องคนที่เขาต้องการปกป้อง แต่เพื่อประโยชน์ของสถานการณ์โดยรวม เพื่อไม่ให้เลือดไหลออกมาอย่างไร้ประโยชน์ เขาทำได้เพียงกลั้นน้ำตาและดึงคุณชายเมยอออกอย่างแรง เร็วเข้าหยุดพวกมันต้องรีบไป จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ที่ด้านข้างสั่งเสียงดัง ในใจของเขาแท้งซานต้องอยู่ในราชสำนักในวันนี้ใครก็ตามที่ค้นพบความลับของเขาไม่ว่าจะเป็นใครต้องตาย เลือดไหลออกมาอีกคำหนึ่งและจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่ลังเลที่จะใช้วิธีการทำลายอายุขัยของเขาเพื่อบังคับร่างกายที่บาดเจ็บของเขาให้กระตุ้นพลังของหลอดเลือด สนามแห่งความดีและความชั่ว ภายใต้พรของระดับความดีและความชั่วของอสูรจิ้งจอกสวรรค์บรรดาผู้มีอำนาจนอกเหนือจากจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวก็รู้สึกได้ทันทีว่าความแข็งแกร่งของพวกเขาดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นถึงระดับใหม่แล้ว แต่ถังซานเหมยกงจือจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่รู้สึกว่าเขาถูกปฏิเสธโดยกาวในขณะนี้ นี้ เมื่อข้อตกลงของจักรพรรดิเทียนยอหยางบรรลุข้อตกลง หลังจากที่จักรพรรดิทั้งสี่ที่นำโดยเขามองดูกันและกัน พวกเขาจะแยกจากกัน จักรพรรดิฟีนิกซ์คริสตัลสอนบทเรียนให้ลูก ในขณะที่เทียนไม่รู้เกี่ยวกับจักรพรรดิปีศาจบีมอนและจักรพรรดิปีศาจแมมมอธผู้ซึ่งรับผิดชอบในการสอนจักรพรรดิปีศาจเสือขาวผู้ซึ่งอาศัยอยู่และตายในท้องฟ้า รับผิดชอบในการข่มเหงแท้งซานและเหมยกงจือ เมื่อมองดูความขาวในร่างกายของเขาอีกครั้ง วันนี้เป็นวันที่เขากลัวว่าพลังสายเลือดของจักรพรรดิทั้งสองกำลังดิ้นรนเพื่อทำหน้าที่ และดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ จักรพรรดิอสูรเสือขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็ชัดเจน เร่งตัวเองให้รู้สึก ไม่มีความเสียใจในการรวมตัวกันถ้าคุณต้องการที่ยอดเยี่ยม ซิ่วเขาคิดและหลานชายของลูกสาวของเขาเองก่อนที่ลูกสาวของเขาจะเสียชีวิตก็นำเสือโคร่งและจักรพรรดิปีศาจและกลุ่มลูกสาวทำให้เขารู้สึกดี ในตาปีศาจมองไปยังจักรพรรดิทั้งสามที่อยู่เบื้องหน้าเขา เสียงคำรามเสืออึกกระทึกคำรามออกมาจากปากจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่อีกครั้ง เสื้อผ้าสีดำสนิทบนร่างของเสือขาวผสมกับพลังทำลายล้างจักรพรรดิอสูรก็ระเบิดออกทันที แอและมันก็กลายเป็นชุดเกราะสีขาวที่มีเจตนาฆ่า เมื่อทันใดนั้นแมมมอธขนาดใหญ่ก็กระแทกมือของเขาเข้าด้วยกันในช่องว่างด้วยกล้ามเนื้อสีดำของด้ามจับทั้งสองและยึดมือเพื่อคว้าหอกและมาจักรพรรดิปีศาจเสือขาวจับเนื้อการต่อสู้ไว้แน่นและเกราะต่อสู้เกือบจะฉีกขาดปีศาจอยู่บนพื้นและในทันทีมีดฟันผ่านธงที่ว่างเปล่า อย่ากลัวความตายมาสู้กับฉันจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ที่ทะลุทะลวงฟ้าและดินสมควรได้รับ บทที่แปดร้อยแปดสิบ พึ่งฉันอยากจะเห็นว่าคุณเก่งแค่ไหน เสือขาวมีความสามารถในการเอะอะที่นี่จิ้งจอกสวรรค์กำจัดโดเมนของคุณดีหยินแมมมอสดูการต่อสู้จากด้านหลังและดูว่าฉันจะหยุดเสือขาวตัวนี้ได้อย่างไร มหาอำนาจอันดับหนึ่งในราชสำนักในวันนี้จักรพรรดิเทียนหยางพ่นเสียงเบาๆและมุ่งหน้าไปยังจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ อันที่จริงเขารู้สึกเบื่อหน่ายกับการปรากฏตัวของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ที่หยิ่งยโสทุกวันและคิดว่าเขาอยู่ยงคงกระพันในโลก จักรพรรดิเทียนหยางก้าวไปข้างหน้าและในทันทีพลังที่ดุร้ายของเทียนหยางได้ปกคลุมวังเสือขาวทั้งหมด ดวงตะวันอันดุเดือดขึ้นจากด้านหลังของเขาและจากนั้นก็ลุกเป็นไฟ เมื่อดวงอาทิตย์ที่แผดเผาแผดเผามากขึ้นเรื่อยๆพื้นที่ทั้งหมดก็บิดเบี้ยว ในที่สุดเมื่อดวงอาทิตย์ที่แผดเผามันกลายเป็นเปลวไฟขนาดใหญ่ที่ไหลเวียนอย่างต่อเนื่องตามร่างกายของจักรพรรดิและในที่สุดก็รวมตัวกันบนนิ้วชี้ขวาของจักรพรรดิเทียนหยาง เทียนหยาง รังสีของแสงสีแดงที่รุนแรงเล็ดลอดออกมาจากนิ้วมือของจักรพรรดิเทียนหยางและผ่านไปที่ใด มันกลับกลายเป็นเส้นเขตแดนไร้ขอบเขตที่ยาวไม่จำกัดแต่มีความกว้างเพียงนิ้วเท่านั้น เท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่จะเห็นได้ว่าแรงของนิ้วเดียวที่จักรพรรดิเทียนหยางเพิ่งส่งออกไปได้ละลายพื้นที่ในเส้นทางของเขาไปสู่ความว่างเปล่า หลังจากการล่มสลายของจักรพรรดิคริสตัล จักรพรรดิที่เหลือก็ถูกจัดลำดับใหม่ภายใน และวิธีการจัดลำดับก็แบบพลังใครมีค่าพลังที่สูงกว่าก็จะสูงกว่า แน่นอนว่าจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ไม่ใช่คนที่หนึ่ง หลังจากทำงานหนักมาหลายปีความแข็งแกร่งของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวก็เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ในการต่อสู้ขององค์การเลื่อนยศเขาได้เอาชนะจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์และจักรพรรดิวิญญาณฟ้าดิน ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเหนือพระองค์และครอบครองราชสำนัก ลำดับที่สี่ในรายการพลังพระราชา นี่เป็นจุดแข็งของความกล้าหาญของเขาในการต่อสู้กับสามคน อย่างไรก็ตามเมื่อเขารีบไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น มันเป็นนิ้วของจักรพรรดิเทียนหยางที่หยุดเขาไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า ดังนั้นในเวลานี้เมื่อจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่เผชิญกับการเคลื่อนไหวนี้อีกครั้ง เขาอดไม่ได้ที่จะหายใจเข้าลึกๆ ฮึม คราวที่แล้วฉันประมาทฉันไม่อยากจะเชื่อเลยฉันรับไม่ได้จริงๆกับการเคลื่อนไหวของคุณ อัญประกาศคู่ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวหลับตาแน่น ปีกสีดำและขาวของเขากระพือปีกและหลังจากบินไปถึงระดับความสูงหนึ่งแล้ว ข้าพเจ้าเห็นว่าตอนแรกเขายืนดาบทำลายล้างในมือซ้ายต่อหน้าเขา ตาซ้ายของเขาก็เปิดขึ้นทันใดและในตาที่ชั่วร้ายของเขากลายเป็นรูม่านตาสีดำราวกับหลุมดำที่ไร้ก้นบึ้ง ดาบทำลายล้างที่อยู่ด้านหน้าเขาหมุนด้วยตัวมันเองในขณะที่จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดเชื่อมต่อกันฟ้าร้องคำรามเหนือวังพยัคฆ์ขาวทั้งหมดและฟ้าร้องหลายครั้งกระทบกับดาบทำลายล้างสีดำ ในเวลานี้จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผลักดาบพิพากษาสีขาวในมือขวาไปที่สายฟ้าที่อยู่ข้างหน้าเขา ตาขวาของเขาโกรธแต่มันเป็นสีขาว ระหว่างแสงไฟฟ้ากับหินเหล็กไฟดาบขาวดำได้รวมเป็นหนึ่งเดียวภายใต้การฝึกของชิลลี่และม่านตาสีดำและขาวของจักรพรรดิปีศาจเสือขาวเริ่มสั่นอย่างรุนแรงในเวลานี้ และในที่สุดมันก็ปรากฏว่าม่านตาแตกต่างกัน เห็นได้ชัดว่าภายใต้แรงกดดันของจักรพรรดิเทียนหยางสายเลือดของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวได้พัฒนาอีกครั้ง และพลังแห่งการทำลายล้างและการฆ่าก็ผสมผสานกันอย่างลงตัว จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ยื่นมือออกไปยังสิ่งประดิษฐ์ที่ทำลายสวรรค์ซึ่งรวมเป็นหนึ่งเดียว จับให้แน่นห้อยสูงเหนือหัวของคุณ เทียนหยางวันนี้ข้าจะมาบอกให้เจ้ารู้ความหมายขององค์การแตกก้นเสือไม่ได้หมายความว่าอย่างไร อัญประกาศคู่ ปีศาจเสือขาวแหกฟ้าทีละคน ในขณะนี้ราชสำนักของบรรพบุรุษทั้งหมดดูเหมือนจะถูกแบ่งครึ่งโดยการโจมตีอันน่าตกใจของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ และสวรรค์อันลุกโชนของจักรพรรดิเทียนหยางและเนยี่หยางหายไปทันทีที่พวกเขาสัมผัสกับความตั้งใจที่จะทำลาย ฟ้าถล่มทลายโลกสะอาดสะอ้าน เมื่อเห็นว่าเจตนาฆ่าขั้นสูงสุดกำลังเข้าใกล้เขามากขึ้นเรื่อยๆมุมปากของเทียนหยางก็เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย เขายิ้ม ดีมากเสือขาวน่าสนใจ ไม่เพียงแต่การฝึกฝนของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวเท่านั้นที่พัฒนาขึ้น ในฐานะที่เป็นอันดับหนึ่งในราชสำนักบรรพบุรุษในปัจจุบัน จักรพรรดิเทียนหยางไม่เพียงแต่เรียบง่ายอย่างที่เห็นบนพื้นผิวเท่านั้น ลูกบอลแสงคล้ายดวงอาทิตย์จำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นจากกรอบกรอบจักรพรรดิเทียนหยางและพวกเขาก็หมุนรอบจักรพรรดิเทียนหยางอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อความเร็วถึงระดับหนึ่งจะมองเห็นเพียงวงกลมเปลวไฟเท่านั้น วงกลมเปลวเพลิงออกจากจักรพรรดิเทียนหยางและหลังจากหมุน เก้าสิบ องศามันก็ชนกับดาบของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวต่อหน้าจักรพรรดิเทียนหยาง ปัง เสียงระเบิดที่น่าสะพรึงกลัวดังขึ้นรอบๆด้วยเสียงโลหะกระทบกันในขณะที่เกิดการชนอุณหภูมิในพื้นที่ภาคกลางยังสูงถึงหลายร้อยล้านองศา รอยแตกของอวกาศสีดำอยู่ในนั้นและไม่สามารถสลายไปได้เป็นเวลานาน ใครบอกว่ามีเพียงจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้ครอบครองอาวุธศักดิ์สิทธิ์จักรพรรดิวิญญาณสวรรค์เทียนหยางก็มีมันด้วย และหากเครื่องมืออันศักดิ์สิทธิ์ของเขาถูกตัดสินในวงใหญ่ของพระเจ้า มันก็เป็นเครื่องมือกึ่งเทพแล้ว